อ่าตอนนี้ก็อยู่ในวัดพุทธานุสรณ์นะครับ อยู่ใน ฝั่งอีสต์เบย์ อยู่ใกล้ๆเอ่อห่างจากซานฟรานเราประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นลานที่ เขากำลังเล่นดนตรีไทยมีลำไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันที่สิบสอง วันอาทิตย์ก่อนวันสงกรานต์เขาก็มีทำบุญกันเมื่อเช้าก็ใส่บาตรตักบาตรตรงนี้พระก็เดินวนรอบๆตรงนี้ นะครับ แล้วเถิบมาข้างๆนี่ก็เป็นซุ้มอาหารก็มีคนมาออกร้านขายพวก ข้าวแกงเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรพวกนี้นะฮะอาหารไทย เมื่อกี้ก็เลยสอยข้าวหมกไก่ไปจานละห้าเหรียญ ตอนแรกเคยมาที่นี่ครั้งแล้วครั้งหนึ่งตอนปีที่แล้วรู้สึกแพงนะห้าเหรียญตอนนี้รู้สึกถูก ข้าวหมกไก่ห้าเหรียญก็ ก็เหมือนเมืองไทยแหละข้าวแล้วก็ น่องไก่น่องเดียว ก็ไม่อร่อยเท่าไหร่ แล้วก็ไปสั่งเสลอไปสั่งข้าวซอยนะครับอยู่เมืองไทยยังไม่เคยจะจะอยากกินเมื่อกี้เห็นแล้วดันอยากกินซื้อขึ้นมากิน ก็ไม่อร่อยจริงๆอย่างที่อาจจะมันอาจจะอร่อยของมันแต่คือเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็กลับ บ้านไปทำภารกิจอีกวุ่นมากมาย วันนี้เห็นคนเยอะมากนะครับคนเยอะทุกอนู ของวัดเลย แต่ที่น่าแปลกใจคือ ยังไม่เจอ สาวสวยๆเลยนะครับ เศร้าใจยิ่งนัก เรียกว่าที่คนอยู่ที่เนี่ยไม่รู้กี่ร้อยคนน่ะแต่ว่าเจอประมาณ ยังไม่ถึงห้าคนน่ะคิดดูแล้วกัน อันนี้ก็เป็นสภาพในวัดนะครับในพระพุทธรูปพระกำลัง เอ่อถวายสังฆทานกำลังถวายสังฆทานกันอยู่ โอเค ก็คนคน คนไทยที่นี่ก็เท่านี้แหละ เนาะ กลับเมืองไทยดีกว่า